บ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นอาณาจักรบ้านสำเร็จรูปทุกรูปแบบสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแฟนเพจแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะคะทุกท่านนะคะ ค่ะก็สำหรับนะคะวันนี้นะคะก็จะพามารีวิวนะคะเยี่ยมชม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบ้านนะคะทรง A-frame นะคะ A-frame นะคะตัวนี้นะคะพื้นที่ใช้สอยนะคะขนาดอยู่ที่4กว้าง4เมตรลึก10เมตรนะคะภายในก็จะประกอบไปด้วย1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำแล้วก็1ระเบียงนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 420,000 บาทนะคะ ค่ะสำหรับนะคะหลังคาของเรานะคะก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะตัวนี้นะคะเราก็จะใส่ฉนวนกันความร้อนนะคะแบบใยแก้วนะคะให้ทั้งหลังเลยนะคะตัวนี้นะคะผนังนะคะผนังของเรานะคะก็จะเป็นไม้ฝาเชอร่านะคะตัวนี้ก็จะเป็นธีมฟ้าพาสเทลนะคะออกเทาๆหม่นๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะภายในบ้านกันนะคะ อันนี้นะคะพอดีฝนตก ฝนเพิ่ง หยุดตกนะคะตัวนี้นะคะเราก็จะมีให้มีบันไดนะคะให้ทั้งหมด3ขั้นนะคะตัวนี้นะคะเข้ามานะคะขึ้นบันไดมาตรงนี้ก็จะเจอกับระเบียงนะคะ เจอกับระเบียงนะคะตัวนี้นะคะพื้นก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะความหนา16มิลนะคะแล้วก็ปูทับนะคะด้วยกระเบื้องเซรามิกนะคะตัวนี้ก็ตกแต่งให้เป็นเก้าอี้พนักพิงนะคะตัวนี้นะคะเราก็เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะฝั่งนี้นะคะ ก็จะเจอกับห้อง เราสามารถจัดเป็น2ห้องนอนหรือว่าจะเป็น1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องน้ำได้นะคะตัวนี้นะคะ ภายในของเรานะคะตัวนี้นะคะผนังนะคะก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะความหนา6มิลนะคะตัวนี้ทนแดดทนฝนนะคะโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ให้ไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเมื่อ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำคือเก๋มากเลยนะคะทุกคนก็จะมีประตูนะคะ2บานก็คือเข้ามาห้องนอนฝั่งนี้นะคะเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอกับประตูเข้าห้องน้ำแล้วก็สามารถทะลุนะคะไปอีกหนึ่งห้องได้นะคะ ค่ะก็สำหรับนะคะภายในของเรานะคะก็จะปูกระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องนะคะขึ้นชนเพดานนะคะ สุขภัณฑ์ได้ครบเซตนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ชักโครกอ่างล้างหน้าชุดกระจกนะคะ แล้วก็ชุดฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาทะลุฝั่งนี้กันนะคะ ทะลุฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเหมือนกันเลยนะคะ พื้นที่เท่ากัน built-in ตู้เสื้อผ้าให้เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะก็ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับราคานะคะ ราคา ของเรานะคะอยู่ที่ 420,000 บาทถ้วนนะคะ ก็สำหรับนะคะ FC นะคะท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะ บ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะคะ หรือโทรศัพท์นะคะที่เบอร์ 0874509988 นะคะ คุณแอดแล้วก็คุณน้ำหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ